โอเค10 โลนักเก็ต
ทางไหนไป
ทุกคนบ่รู้ก็ชื่นชมว่าตั้มกันในระดับตำบลนี่ถือว่า เป็นแบบอย่าง
ครับก็ในฐานะที่ว่า ทีมหนึ่งตำบลหนึ่งมหาลัยของมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตตรังนะครับเข้าลงมาทำงานในพื้นที่ตำบลนาข้าวเสียนะครับ และด้วยสภาวะ สถานภาพ ผลกระทบทางโควิดนะครับที่ชาวชุมชนตำบลนาข้าวเสียได้รับนะครับ พวกผมแล้วก็ทีมได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับ ก็เลยอยากจะมีส่วนร่วมในการ ช่วยบรรเทานะครับ สภาวะวิกฤตโควิดในครั้งนี้ ครับ
ปีนี้ค่ะขอบคุณ
ค่ะ ขอบคุณมากก็ในนามพี่น้องตำบลนาข้าวเสียนะคะทั้งตำบลตอนนี้ก็วิกฤตโควิดไปทั่วนะคะแต่นาข้าวเสียของเรารู้สึกว่ามันจะเยอะนะคะ เพราะว่า เหตุการณ์หลาย ๆ อย่างตอนนั้นสงครามด้วยนะคะที่มันจะแพร่หลายอยู่ก็ขอบคุณนักศึกษานะคะของมอ จังหวัดตรังนะคะที่มาทำงานอยู่ในตำบลแล้วก็ ไม่นิ่งดูได้นะคะ ดูว่าตำบลนาข้าวเสียมีความเดือดร้อนอะไรก็ให้การช่วยเหลือตรงนี้ขอขอบคุณมาก
ครับ ในนามนะครับในนามบริษัทโตโยต้าเมืองตรังนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่นำความ สิ่งของมาช่วยเหลือกันนะครับ เราก็ตั้งตัวแกนชาวตรังไม่ทิ้งกันนะครับ ก็ มีอะไรก็ให้โตโยต้าเมืองตรัง รับใช้ก็ดีๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ในฐานะศูนย์ช่วยเหลือผู้ ช่วยผู้กักตัวโควิด-19ของนาข้าวเสียก็ขอบคุณทางโตโยต้าที่ให้ ความช่วยเหลือแก่ชาวตำบลนาข้าวเสีย แล้วก็ขอบคุณมากๆเพราะชาวบ้านตอนนี้ที่กักตัวก็ต้องการของอาหารแรงตรงนี้แล้วก็ขอบคุณที่ให้ความ เมตตาแก่นาข้าวเสียค่ะ
ครับขอบคุณครับครับครับ ช่วยๆกันช่วยๆกันครับครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆนะครับ โอเค
มา มาแล้วครับนี่แต่ก็มาเลยอบตเดี๋ยวก็ ช่วยของมันอย่างนี้เขาเป็นคน
ผมเองกัน ติดตามจากทางข่าว นะครับ ก่อนอื่นก็คือก็ชื่นชม บ้านเราจริงๆนะครับที่ได้ ใช้ระบบการจัดการ เป็นชื่อว่าเป็น ตัวอย่างของประเทศเลย นะครับเสร็จแล้วในช่วง สัปดาห์นี้ ผมเองกับ ได้รับการร้องขอจากชุมชนมากเรื่องให้ไป ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อ ก็เลยติดต่อกระทรวงเกษตร ก็ไปกันอยู่ตั้งสัปดาห์เลยครับ ทีนี้ท่านชวนเองกัน แกก็ได้รับ หน้ากากมาจาก ห้องมูลนิธิก็เลยเอามา ให้กับชาวบ้าน เพราะว่า หน้ากากจะรักษาป้องกันโรคได้ดีที่สุดตอนนี้ ซึ่งแต่ว่า มันก็ไม่มีทุกคนบางคนมันก็ขาด ก็เลยเอามาแจกกันทั่วภาคใต้ และก็สำคัญคือ ผมเองก็ มี ข้อบางอย่างที่จะ มาให้กำลังใจแค่นั้นนะครับ อาจจะไม่ได้มากมายแต่ว่าก็คือว่ามาเป็นกำลังใจไปด้วยกัน และก็ขอให้เรา ผ่านพ้นโควิด คนนี้ไปได้ครับ
ขอบคุณด้วยครับ
ครับครับครับ
ผมในฐานะตัวแทนของชาวบ้านทีนี้ก็ขอขอบคุณท่านสสไปอย่างสูงที่ให้ความ ห่วงใย เป็นห่วงเป็นใยชาวบ้านและก็มาเยี่ยมเยียนแนะนำสิ่งของมาให้ความขอบคุณป้านไปถึงกันกับนาย ชวนเรากันครับนะมาขอบคุณเป็นอย่างสูงตรงนี้ทางนี้ทางนั้นตรงนี้ได้เกิดขึ้นมา มันเป็นแนวคิดของไอ้ แนวคิดเราตรงนี้ก็ซ้อมาต่อเลยครับ ยุได้ก็คิดขึ้นมาในจองได้กันร่วมกันว่าตั้งทุนตรงนี้ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ แต่แกก็คิดว่าจะพอมัว แต่พอ คุณก็มาก็ มาให้มาก็จากมาก็เลย ตั้ง5 7 8แล้วก็หมู่สี่หมู่สามของผู้ติดเชื้อตอนนี้ก็
อืม
กระจายหมดครับกระจายหมดกลายเป็นไร่ครัวเรือนขึ้น
ครับ
พ้องครับผมว่าคงพ่อนี่ก็ว่าหมากวันนี้เลยหนังคุยวันนี้ สักกี่วันครับต้องปิดนะว่าปิดแล้วฉะนั้นพอผมมาเกินหนังคุยนะอย่างว่า ตรงนี้น้ำใจ ไล่มากมายเลยที่มาให้ตรงนี้ก็ขอบคุณกันขอบคุณกัน
ครับ ครับ
2 วัน นำไปให้ที่ว่า ให้คุณว่าพ่อภายใน14 วันนี้คือความร่วมมือ โรงพยาบาล
ผมมันตาไปหน้านั่น เออ
คือเรา